สำหรับอีกนโยบายหนึ่งค่ะก็คือนโยบายเหมืองแร่ทองคำที่รัฐบาลอยู่ระหว่างเดินหน้าเพื่อให้มีการสำรวจใน 12 จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมจะจัดเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะในวันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะแต่จากข้อมูลที่ยังไม่มีการประชาสัมพันธ์รอบด้านก็ทำให้กลุ่มชาวบ้านคัดค้านและล่าสุดค่ะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ระงับการจัดเวทีดังกล่าวนะคะไม่มีกำหนดค่ะติดตามจากรายงานของคุณภัทราพรตันงามค่ะ
ป้ายกระดาษพร้อมข้อความไม่ต้องการเหมืองแร่ของกลุ่มชาวบ้านในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกที่รวมตัวกันบริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครเป็นการสื่อสัญญาณให้คนในกรุงเทพเห็นว่าพวกเขากังวลต่อเหมืองแร่ทองคำและเหมืองแร่ทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาล ก่อนหน้าที่จะมาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลุ่มชาวบ้านเข้าพบกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อขอให้ประสานและสั่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพล.ระงับการจัดเวทีสาธารณะที่จะมีในวันที่ 15 กันยายนนี้โดยเวทีนั้นมีกพร.เป็นเจ้าภาพรับฟังความเห็นเพื่อเป็นข้อมูลประกอบว่าจะพิจารณาอนุมัติใบอาชญาบัตรพิเศษให้เอกชนสำรวจแร่ใน 12 จังหวัดตามนโยบายรัฐบาลหรือไม่ได้แก่พิจิตร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก ลพบุรี เลย นครสวรรค์ สระบุรี ระยอง จันทบุรี สุราษฎร์ธานี สระแก้ว และจังหวัดสตูล
ความเป็นไปได้ในประชาชนในชุมชนทั้งอำเภอเนินมะปรางคือไม่ต้องการรับฟังความคิดเห็นไม่ต้องการสำรวจไม่ต้องการมีเหมืองทั้งสิ้นคือไม่ต้องการสำรวจค่ะ ไม่ฟังทั้งสิ้นคือไม่ต้องการเพราะว่าเห็นตัวอย่างอยู่จังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้วว่าการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาทางจังหวัดเลยก็แก้ไม่ได้พิจิตรก็แก้ไม่ได้นะคะ
นอกจากไม่ต้องการให้เกิดเวทีสาธารณะแล้ว อีกประเด็นที่ชาวบ้านเรียกร้อง คือขอให้หยุดนโยบายเหมืองแร่ทองคำ เพราะไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชุมชน สิ่งแวดล้อม และภาคเกษตรกรรมที่จะส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัด
มะม่วงที่เป็นจุดเด่นคือมะม่วงน้ำสีทองค่ะเราบริโภคเองในประเทศแล้วก็ส่งไปทั่วโลกทั่วโลกเลยค่ะเป็นพวกญี่ปุ่นจีนมาเลเซีย แล้วก็เวียดนามแล้วก็แถบยุโรปด้วยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าสารพวกนี้เล็ดลอดเข้าไปแล้วก็ตรวจพบอะค่ะหมดเลยนะคะประเทศไทยเสียหายยับเยินค่ะเศรษฐกิจพังเลยค่ะ
อย่างเขตพิจิตรนะคะ มันก็เกิด เจ็บป่วย ซึ่งในเขตตอนนี้มันลามมาถึงเขตในพื้นที่ของอำเภอเนินมะปราง แต่เป็นเขตตำบลวังพงอีกหมู่บ้านนึงนะคะ ซึ่งติดอยู่ติดกับเมืองตอนนี้ก็ มีประชาชนที่เริ่มป่วย แต่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดพิจิตรนะคะแต่เป็นของจังหวัดพิษณุโลกนะคะเริ่มป่วยชาวบ้านเห็นน่ะเกิดความกลัวตอนนี้คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องการนะคะไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นแน่นอน
กรรมการสิทธิมนุษยชนยืนยันว่าหากรัฐบาลต้องการสร้างเหมืองแร่ทองคำก็จำเป็นต้องรับฟังเสียงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะการทำเหมืองขนาดใหญ่จะส่งผลกระทบต่อวิถีชุมชนและภาคเกษตรกรรมทั้ง 12 จังหวัด
คือสิ่งที่เราต้องให้รัฐบาลหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ได้รู้ว่าถ้าคุณมาทำอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยความสูญเสีย ใช่ไหมฮะในเรื่องของรายได้ ของวิถีชีวิต ใครจะรับผิดชอบ คือบางทีเขาไม่ทันคิดไงเขานึกว่าเงินจะไหลมาเทมาเป็นหมื่นล้านได้ค่าภาคหลวง แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลขที่ชาวบ้านต้องสูญเสียเป็นรายได้เท่าไหร่ อย่างวันนี้บอกว่าทำสวนมะม่วงได้ประมาณหลายพันล้านเนี่ย เราต้องบอกให้เขารู้ไงหรือพวกนี้ไม่ได้คิดอย่างนี้ นะถ้ารู้แล้วสิ่งที่เราต้องทวงถามคือว่าแล้วการชดเชยเยียวยาสิทธิในการชดเชยเยียวยา อย่าเพิ่งพูดถึงการฟื้นฟูนะครับ นะการชดเชยเยียวยาว่าถ้าเราไม่มีที่ทำกินทำหายได้เจ็บป่วยออกมาแล้วตกลง มูลค่าตัวนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็เรียกเป็นทุนทางสังคม
กลุ่มชาวบ้านยังได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อกพร.เพื่อขอให้ระงับการจัดเวทีและยุตินโยบายเหมืองแร่จนกว่าจะมีการให้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยซึ่งการเคลื่อนไหวคัดค้านของชาวบ้านกลุ่มนี้รวมทั้งกลุ่มก่อนหน้านี้ที่เคยยื่นเรื่องให้หน่วยเกี่ยวข้องและหน่วยตรวจสอบอย่างปปช.พิจารณาการจัดเวทีสาธารณะที่จะเกิดขึ้นก็ส่งผลให้ล่าสุดกพล.มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 8 กันยายน 2558 แจ้งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 12 จังหวัดขอเลื่อนจัดเวทีสาธารณะออกไปไม่มีกำหนด โดยให้เหตุผลหลักว่าเพราะมีชาวบ้านหลายกลุ่มคัดค้านประกอบกับประชาสัมพันธ์ที่ไม่ทั่วถึงอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน
เลื่อนไปสักนิดนึงเพราะเราเกรงว่าจากการเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนในหลายๆภาคส่วนเนี่ยบอกว่าอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนชัดเจนนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องนี้เราเห็นว่าไอ้ตัวนี้เป็นสาระสำคัญของกระบวนการรับฟังความเห็นเราจึงได้เลื่อนออกไปฮะ ครับผม
รองอธิบดีกพร.ยืนยันว่าการจัดเวทีจำเป็นต้องมีต่อไปและเชื่อว่าการพัฒนาเหมืองแร่กับการทำให้ชุมชนอยู่รอดจะไปควบคู่กันได้แต่สำหรับชาวบ้านกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยต่างยืนยันว่าการรักษาทรัพยากรบนดินและการรักษาสภาพป่าไม้รวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมให้คงอยู่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและมีความคุ้มค่ามากกว่าการขุดนำทรัพยากรใต้ดินของชาติไปให้กลุ่มทุนต่างชาติที่รัฐเองก็ได้รายได้หรือผลประโยชน์กลับมาไม่เต็มที่ ภัทราพร ตันงาม ThaiPBS รายงาน